ต้องบอกก่อนว่านี่เนาะตลาดท่าดินแดงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเรื่องของกินเลย เขาให้สั่งขั้นต่ำ15 ไม้เรากี่ไม้150
ฮะ หนีไม่พ้น
เป็นตระกูลที่แบบขายห่านมาเรียกว่ามาตั้งแต่แบบต้นตระกูลเลยแบบ
อืม
นุ่มนั่น
อืม
ถึงร้านตัวตึงแล้ว ปูเด้งมาก
อืม
<laughs> ให้ปูสดเหมือนอยู่สุราษฎร์เลย แต่รสมือเจแอนดีมาก